ชุดวางแท่นปั๊มน้ำนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อิเซกิ3สูบ20แรงม้านะครับตัวนี้ประกอบพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมแท่นล่างนะครับพร้อมถังน้ำมันนะครับ แท่นล่างเป็นแบบแท่นสไลด์เลื่อนได้นะครับ วางปั๊มน้ำได้นะครับ วันนี้ลูกค้าภูเก็ต นะครับ เครื่องสภาพเดิมๆเลยไม่มีการรื้อการถอดอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่เครื่องเดิมๆสีเดิมๆนะครับไม่ได้ไปทำอะไร ลูกค้าไปถึงก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าจะส่งต้องถ่ายของเหลวออกหมดเติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ